วันนี้เราจะมาลองรถ Benz G-Class กันนะครับว่ามันจะขับดีขนาดไหนไม่ใช่นะฮะคันนี้คือ Jimny นะฮะเป็นรถ Suzuki Jimny นะครับอยากจะพาเพื่อนๆมา drive กันว่ามีอะไรที่ต้องแก้บ้างได้ข่าวว่าหนักหน่วงเลย มาแล้วโอ้ยโอ้ยเชี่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 ยโอ้โหยโอ้โหย โอ้ย
ไม่เอาจริงจัง
โอ้ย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  เฮ้ยเมื่อกี้ชัดเลยนะ ชัดนะ เมื่อกี้เกือบหลุดแล้วนะ สวัสดีครับบริเวณเรื่องโหนก Drive X เจาะลึกกับรถ Jimny นะฮะแน่นอนนะครับเราอยู่บนรถ Suzuki Jimny นะฮะมันไม่ได้ใช่รถ Mercedes-Benz นะฮะเพราะหลายคนเห็นภาพตอนก่อนต้นคลิปเมื่อกี้เฮ้ยมันคือ Benz G-Class หรือเปล่านะครับคันนี้เขาแต่งแบบ G-Class นะครับอัปเกรดรถ Jimny ให้เป็น G-Class นะบนสิ่งที่เพื่อนผมเอารถคันนี้เข้ามาแล้วก็เอามาให้ผมแก้เพราะซื้อป้ายแดงปั๊บ เลิกขับไม่ได้เลยรถมีปัญหานะฮะบอกแต่แรกแล้วนะครับซื้ออะไรปรึกษาก่อนนะฮะแต่ที่สำคัญที่ปรึกษาไม่ได้เพราะภรรยาต้องการรถคันนี้เท่านั้นนะครับเป็นปัญหาที่พ่อบ้านก็แล้วแต่นะเสียงที่ดังที่สุดคือเสียงของครอบครัวไม่ใช่เสียงของเรานะครับครอบครัวคือสิ่งที่สำคัญนะครับฉะนั้นวันนี้เราก็จะมาพูดถึงปัญหากันก่อนเลยนะครับว่ารถมันมีปัญหาอะไรบ้างก่อนอื่นเนี่ยเรามาเข้าช่วงโหนก Drive X เจาะลึกก็ไปขับกันเลยดีกว่าเนาะไปกันเลยขับออกมายังไม่ข้ามหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงหนักจริง <laughs> หนักจริงหนักจริงนะครับก็ได้ข่าวมาโอ้โหเฮ้ย เฮ้ย
นั่งในเรือเลย
เฮ้ยแม่งไม่ได้ว่ะเฮ้ยไม่ได้จริงๆก็ เอาตรงๆนะครับ ทำแน่นอนอ่าแต่ว่าเราก็มาลอง drive กันเนี่ยโหปัจจุบันลองโอ้โหดูมือผมจับพวงมาลัยดิทุกคน มือไปแล้ว รถไม่ไป นะฮะ
ดูดูดูจากช่วงล่างได้เนี่ย
อ่าดูช่วงล่างได้เลยว่าหนักหนักหนักหน่วงนะ
หนักมาก
ก็ ได้ข่าวเลยว่าคันนี้นะครับวิ่งได้สองร้อยไม่ใช่วิ่งหกสิบกูยังจะหลอนเลยนะฮะก็เป็นเป็นรถ Jimny นะครับแต่เราไปป้ายยาเพื่อนเราว่าคันนี้ มันก็บอกผมแหละว่าโหนกช่วงล่างแม่งไม่ไหว
Nope.
นะครับผมก็พูดตรงๆเนี่ยเพิ่งมาลองเนี่ย เพิ่งลองครั้งแรกเลยครับรถ Jimny มันไม่ไหวจริงๆเดี๋ยวลองขับเร็วให้ดูว่าหนักไหมงั้นเดี๋ยวเราลองเก็บฟุตตอนเรา drive ก่อนดีกว่าว่ามันจะ แย่อย่างที่เขาว่ากันไหมนะส่วนตัวผมรถมันควรจะดีกว่านี้นะครับมันควรจะทำงานได้ดีกว่านี้มันควรจะปลอดภัยมากกว่านี้นะครับเราก็มาปรับจูนกันแล้วกันได้ให้มันสิ่งที่ดีที่สุดกลับบ้านไปนะครับก็โอ้โห
Okay.
รัตนาธิเบียนบนถนนดุลบุเรียน โอ้โหแม่ง หนักหน่วงว่ะอ่ะลองดูหนึ่งสองสามไป
เจ็บมาก
หนึ่งสองสามไป อันนี้ไม่ได้โยกให้ให้ดราม่านะคือเราไม่ได้ขับเร็วเลยขับอยู่หกสิบแปดสิบ
มันอารมณ์เหมือนรถไม่ใส่โช้คอ่ะ
เออเออเหมือนรถมันไม่มีช่วงล่างช่วยเนาะเออกำลังเครื่องกับทรงรถเสียงนี่ไปเสียงรถที่ไปฟื้ไปนู่นละแต่รถยังอยู่ตรงนี้อยู่เลย
เออ
<laughs> ก็พูดตรงๆว่าอัตราการเร่ง ไม่ค่อยดี ในมุมผมนะในมุมผมนะคือผมขับรถ เครื่องใหญ่มาก่อนเนาะแล้วถ้าพูดตรงๆแล้วก็ชอบความเร็วก็บอกตรงว่าส่วนตัวผมผมว่าอืดตอนแรกเนี่ยเจ้าคิวบอกให้ผมใส่ยางหน้าใหญ่กว่านี้ผมบอกคิวใจเย็น การใส่ยางหน้าใหญ่เนี่ยอาจจะตอบโจทย์เรื่องความสูงนะแต่ลืมว่ายางที่สูงขึ้นน้ำหนักมากขึ้นอัตราการสิ้นเปลืองก็มากขึ้นและรถก็จะวิ่งอืดกว่าเดิมอีกซึ่งปัจจุบันอืดอยู่แล้วนะครับการลดหน้ายางหรือการไปเพิ่มความสูงได้จุดอื่นเนี่ยอาจจะตอบโจทย์กว่า มาแล้วโอ้ยโอ้ยเชี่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 ยโอ้โห โอ้โห โอ้โห
ไม่เอาไม่เอาจริงจังเลย
โอ้ย โอ้ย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  เฮ้ยเมื่อกี้ชัดเลยนะ
ครับ
ชัดนะ
ขึ้นแล้วเหวี่ยง
เมื่อกี้เกือบหลุดแล้วนะ โอเคทุกคน สรุป โคตรอันตราย <laughs> โคตรอะไร
แม่งแม่งอันตรายจริง
ไม่อันตรายมากนะคือเมื่อกี้ลองลองมาพยายามเก็บฟุตแล้วก็พูดเล่นกับทุกคนมาเนี่ยสิ่งที่แม่งเจอเลยคือตอนกระโดดขึ้นสะพานเนี่ย
ใช่
โชคหลังแม่ง กดลงไม่ทัน
ใช่
ตูดแม่งไหลบรัก คือผมผมขับรถเร็วเนาะผมก็ล็อกมือไว้ตลอดเวลาฉะนั้นต้องบอกเพื่อนๆก่อนเลยว่าเฮ้ย จิมมี่เนี่ยในมุมมองผมนะ โช้คเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์โดนแน่นอนนะครับก็คันนี้ต้องบอกเลยว่าเรากำลังติดตั้งเรามาลองก่อนก่อนใช้ก่อนใส่ตอนนี้เรากำลังกลับไปใส่โช้ค cusco นะครับตรงรุ่นเลยนะครับก็เดี๋ยวมาดูหลังจากติดตั้งดีกว่าว่า feeling แม่งหายไปเยอะไหมไปรอดูกันดีกว่าไหม
ใช่
ไป
One hour later.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame.
โอเคครับหลังจากเราใส่โช้คจิมมี่เสร็จแล้วนะครับคันนี้นะครับเราเลือกใส่เป็น cusco นะครับเป็นตัวที่ปรับได้สิบสี่ระดับทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับก็ เดี๋ยวลองขับดูก่อนก่อนจะไปถึงการรีวิวโช้คเราก็มาพูดถึงการตกแต่งเพิ่มนิดหนึ่งนะครับว่ารถรุ่นนี้ทำอะไรได้บ้างหนึ่งเลยนะครับรถรุ่นนี้มีปัญหาเรื่องระบบช่วงล่างนะครับช่วงล่างเนี่ยก็จะมีโช้คแบบไม่โหลดนะครับไม่โหลดเนี่ยณปัจจุบันที่ผมเห็นนะจะมี cusco ตัวที่เราพูดถึงอยู่บนคลิปเนี่ยแหละนะครับและจริงๆ cusco เนี่ยเขาก็สามารถทำเป็นแบบ ยกได้ด้วยนะครับแปลกนะรุ่นนี้มีทำแบบยกด้วยซึ่งตัวยกเนี่ยนะครับจะต้องมาใส่ adjust ตัวเพิ่มเช่นจะใส่ตัวต่อโช้คเพิ่มนะครับรวมถึงอุปกรณ์แอปพลิเคชันในการเปลี่ยนจุดยึดระยะของ body เพิ่มนะครับก็จะมีรายละเอียดเนี่ยตามนี้เลยนะครับก็สามารถซื้อเพิ่มได้สำหรับคนที่ต้องการยกนะครับคราวนี้ผมต้องบอกตรงว่าโช้คโหลดเนี่ยแบรนด์เนี้ยมีอีกนะครับเช่น เอส ที เอ็กซ์ เอ นะครับ เอส ที Suspension ก็มีผลิตแต่ต้องโหลดนะไม่ได้ standard นะครับแล้วก็มี อาร์ เอส อาร์ ผลิตเหมือนกัน อาร์ เอส อาร์ ก็ผลิตเป็นโช้คโหลดเหมือนกันก็แน่นอนแหละเท่ากับปัจจุบันเนี่ยมีโช้คโหลดทั้งหมดสามแบรนด์ที่เรามีทำตลาดแล้วกันเนาะก็คือใครอยาก standard มี cusco ตัวเดียวอยากยกมี cusco อยากโหลดอยากเตี้ยมี อาร์ เอส อาร์ กับ เอส ที นะครับตัวหนึ่งเป็น monotube ตัวมึงเป็น twin tube ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะชอบแล้วกันนะครับคราวนี้ล้อแม็กนะครับรุ่นนี้โอ้โหเจ้าปัญหาจริงครับเพราะมันใช้ห้ารูร้อยสามสิบเก้าโอ้โห เป็นรถที่หาล้อยากนะครับแต่คันนี้รถเพื่อนผมเขาซื้อกับอะไรมาก็ไม่รู้แล้วก็มาเป็นชุดแต่งของรถรุ่นนี้เลยนะครับก็มีแบบนี้มาเลยนะครับก็ล้อแม็กบอกเลยว่าหายากแต่หาได้ก็มาคุยแล้วกันว่าชอบลายไหนเรื่องยางนะครับส่วนตัวผมก็ซื้อตามล้อแล้วกันถ้าล้อใส่ขอบสิบห้า สิบหก สิบเจ็ดก็สามารถ adjust ความสูงขึ้นลงได้นะครับก็อยู่ที่คุณต้องการทรงเตี้ยทรงสูงนะครับเพราะอย่างคันนี้เปลี่ยนล้อมาแล้วเปลี่ยนยางมาแล้วนะครับยางตัวนี้สูงกว่าเดิมนิดนึงนะครับแต่ด้วยที่ว่าอย่างที่ผมบอกแหละลูกหมากเพื่อนผมมันมันเริ่มแก่แล้วอะจริงๆเพื่อนมันเริ่มแก่แล้วเราก็ต้องเอออย่าไปใช้รถให้มันสูงเลยนะฮะอ่าแล้วก็มีเรื่องอัตราการเร่งนะครับที่ผมรู้สึกว่าค่อนข้างอืดอันนี้อันนี้ส่วนตัวนะส่วนตัวอืมก็เดี๋ยวมาดูว่า หลังจากใส่ cusco ไปนะครับตอนนี้ผมปรับปัจจุบันนะปัจจุบันยังไม่ได้ยังไม่ได้ปรับอะไรเล่นมากเลือกไว้เป็นหน้าเก้าหลังเจ็ด กลับได้สิบสี่หน้าเก้าหลังเจ็ดนะครับตัวปรับรุ่นนี้จะเป็นเหมือนเข็มจิ้มไว้นะครับก็สามารถหมุนปรับได้เหมือนเข็มนาฬิกาเลยโคตรง่ายล้วงเข้าไปปรับได้เลยนะครับก็ ฮึบอ่า เฮ้ย ทิศทางมาในทิศทางที่ดีนะฮะไปลองขับกันเล่นดีกว่า ส่วนคันนี้นะครับมีติดตั้งชุดเบรกด้านหน้าแล้วก็ไปทำสีชมพูมานะครับชุดนี้ก็ประมาณ ห้าหมื่น กว่าบาท นะครับก็อยู่ที่แต่ละคนจะชอบและจริตคนและ นะครับล้อแต่งตัวนี้ไม่ต้องวาง spacer อะไรเลยนะครับ ยกหลบก้านฟาดแทบโดนเบรกแหมเป็นไง คอนเทนต์ใช้ได้อ่าไม่รู้ว่ากูจะอวยกูจะพูดจริงแล้วคราวนี้แต่เมื่อกี้บอกเลยว่าก่อนเราทำรีวิวนี่ <laughs> รถแม่งหนักหน่วงมาก
ไม่ไหวไม่ไหว
ไม่ไหว ตากล้องบอกว่าไม่ไหวพี่หนวกพอแล้วครับอ่าก็เดี๋ยวมาดูว่าหลังจากเราถึงเวลา test drive จริงๆแล้วจะเป็นยังไงนะครับก็มาต่อกันละกันเราจะสามารถมุดแบบอย่างนี้เลยได้ปะ
ได้ลองต้องลอง
ลองลองจัดไป
โช้คเดิมยังทำเลย
เออ เฮ้ย เฮ้ย ดีละ
เลยแหละ
ดีขึ้นเลยอะ เบอร์น้ำมันนี่เราไม่ได้บอกว่ามันเป็นเบอร์สำเร็จที่เราโอเคแล้วนะก็อยู่ที่ความชอบแล้วเขาอาจจะไม่ได้ชอบเบอร์ที่เราปรับก็หมุนปรับเล่นได้นะครับตรงนี้ไม่ได้ยาก เฮ้ยผมขับจิมมี่ได้ จะร้อยสี่สิบแล้วอ่ะ ก่อนหน้านี้มานี่อันตรายนะ
ได้ พอเปลี่ยนโช้คแล้วรู้สึกว่ามันไม่น่ากลัว
เออฮึบ อือหือ โอ้โห รัตนาธิเบศ เซอร์กิต กู circuit ทุกวันเลยตอนนี้
เย้เจ้
ต่างเยอะ
เยอะแยะเลย
โอ้โหหลังจากเราที่ลองรถ มาแล้วนะครับ สเต็ปคันนี้โช้ค standard แบรนด์ cusco เบรกปอร์เช่บ็อกเซอร์ ล้อแต่งขอบสิบหกยางโยโกฮาม่า โอ้ ถ้าเพื่อนๆเจอปัญหาอยู่นะครับบอกเลยว่า โช้คเนี่ยเปลี่ยนเถอะนะครับแม่ง แม่งแตกต่างอ่ะคือตอนนี้เปลี่ยนมาแล้วแล้วขับคือ เหมือนมันในรถคันใหม่เลยปะ
ใช่
มันมันเปลี่ยนเกินคือมันเปลี่ยนรถมันเปลี่ยนคันเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ
ใช่
เออคือตอนแรกแม่งขับแบบรอดเงี้ยไม่ได้เลยเนี่ยนะดูดิแต่ถ้าเราล่อนแบบหักพวงมาลัยเลยนะเราหักฟืบตอนแรกรถแม่งไม่ไป
ใช่รถมันจะไม่ตาม
เออไปเสร็จแม่งเสียอาการคือตอนนี้แม่งไปตาม อาการเนี่ยผมว่าหายไปเยอะอะเยอะมากๆซึ่งเราเราเรารีวิวจากโช้คปัจจุบันที่เราใส่อยู่เนาะ
ครับ
อ่าซึ่งถามว่าดีไหมนะครับถ้าถามผมในมุมมองช่วงล่างตอนแรกอ่ะแต่ตอนแรกเนี่ยเราให้คะแนนสักสามแต่พอเปลี่ยนปั๊บเนี่ยให้คะแนนสักเจ็ดที่เราให้เจ็ดเพราะเรายังไม่เคยลองสตัด
อ่ะ อืม
เราไม่เคยลองตัวโหลดเพราะโดยปกติเนี่ยคำว่าดีของผมคือดีแบบ perfect อ่าซึ่งมันจะมีแบรนด์ที่เราเราบอกว่ามี อาร์ เอส อาร์ มี เอส ที อีกมันไปอยู่ตรงนั้นอีกเราก็ยังไม่รู้ว่า โจทย์ตรงนั้นเขาดีกันขนาดไหน
อ่า
ถูกปะเราจะมาบอกแบรนด์นี้ดีคนเดียวก็ไม่ได้แต่ถามว่า ถ้าสเต็ปคุณต้องการโช้คที่โหลดไอ้ไม่โหลดอะ standard อะตัวเนี้ยก็คงเข้าไปนั่งในใจใครหลายๆคนแล้วว่าบางทีซื้อรถรุ่นนี้ส่วนใหญ่เนี่ยคนก็ไปทำสายแคมป์ไปนั่งปาร์ตี้ไอไอเจ้าคิวมันก็สายแคมป์มันเอารถไปทำแคมป์ตอนแรกก็ใส่ยางอผมบอกว่ามึงทำธรรมดาครับดูก่อนเออใส่ยางเรเดียลรับให้ได้ก่อนนะฮะซึ่งสไตล์ผมก็ต้องบอกตรงว่า จ่ายเงินมาก็อยากให้จบแล้วก็ perfect ทุกคันนะครับไม่ใช่ว่าสับแต่ว่าใส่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 ไปอันนี้จะไม่ใช่ใช่สไตล์การทำรถของผมเท่าไหร่นะครับก็ใครอยากมาใช้บริการแล้วกันเนาะปีสองพันสิบสามเนี่ยเราก็มีให้บริการรถจิมมี่แล้ววันนี้เป็นคันแรกของปีสองพันสิบสามเลยก็ขอบพระคุณคุณคิวมากๆนะครับแล้วก็คุณพลอยด้วยนะครับเป็นแฟนกันนะครับก็ไว้มีโอกาสนะฮะไปซิ่งกันแล้วก็ใครเจอปัญหารถจิมมี่นะครับมาลองปรึกษาพี่สองพันสิบสามได้เลยปัจจุบันเราก็พยายามลุยแล้วก็ให้ข้อมูลลูกค้าให้เข้าใจตรงกันนะครับโอเคครับก็ในปีนี้นะครับผมก็อยากมีความตั้งใจนะครับอยากจะให้ได้แสนซับภายในปีนี้นะครับก็อยากให้เพื่อนๆที่ดูคลิปนี้แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยได้ความรู้กับเพจ P สองพันสิบสามหรือช่องเราเนี่ยอยากให้กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราหน่อยนะครับเพื่อเราจะไปถึงแสนซับในปีนี้สวัสดีครับ